สวัสดีครับผมนะครับ คลิปนี้เป็นการพานักเรียน วิ่งมอเตอร์เวย์นะครับ ออกถนนใหญ่ วิ่งต่างจังหวัด นะครับ feeling ก็จะเหมือนกับวิ่งแบบขึ้นทางด่วน วิ่งออกต่างจังหวัดนะครับ นักเรียนอันนี้เป็นคาบสุดท้ายแล้วนะครับ คาบสุดท้ายแล้วก็พาออกทางด่วนพาวิ่งด้วยความเร็วนะครับ การเปลี่ยนเลนการแซงนะครับ ถ้าใครเรียนคอร์สเต็มกับผมนะครับคาบสุดท้ายผมก็จะพาออกต่างจังหวัดแบบนี้ครับ วิ่งด้วยความเร็ว แล้วก็พาเปลี่ยนเลนพาแซงนะครับ เมื่อได้เรียนคล่องแล้วสบายๆทำได้มั่นใจแน่นอน นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าน้อง มีปฏิกิริยา ยังไง หลังจากที่ได้รับการร่ำเรียนเคล็ดลับวิชาฝึกฝนนะครับ ขั้นสุดยอดแล้วนะครับ สอนทุกอย่างจนหมดไส้หมดพุงแล้วนะครับ ตอนนี้อิ่มมากๆ <laughs> อิ่มมากๆก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าวิธีการแซงการเปลี่ยนเลนที่ผมพา นักเรียนทำนะครับ เพราะว่า ไปเรียนกับท่านอื่นมา วิ่งนิ่งๆ ไม่ทำอะไร ช้าๆแซงไม่ได้ เปลี่ยนเลนไม่ได้ไม่พาทำอะไรเลยนะครับ เสียตังค์เปล่าๆนะครับรู้สึกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ มาเรียนกับผม ขับคล่องแล้วผมพาแซงพาเปลี่ยนเลน นะครับ วิธีการจะเป็นยังไง ไปดูครับ คลิปนี้เป็นสาวน้อยน่ารักนะครับผม น่ารักน่ารักนะครับ ครับ Honda HR-V เราจะออกถนนใหญ่มันจะพาเปลี่ยนเลนพาแซงนะครับ วิ่งตรงมาก่อนครับด้านหน้านะครับ มีรถ กระบะช้าอยู่หน้าเรานะครับ เราวิ่งตรงมาก่อนนะ ดู เราจะต้องหาทางแซงนะครับ วิ่งตรงมาก่อนครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับ วิ่งตรงมาก่อน ทีนี้ เข้าเลนขวานี้ได้ไหม เบี่ยงเข้ามาครับ ชะลอนะ ดูขวาต่อเนื่องครับ ออกขวาได้ไหม ได้เบี่ยงออกมาครับ เติมคันเร่งตาม เติมคันเร่งตาม เดี๋ยวเราจะเข้าเลนกลางด้านหน้าฝั่งซ้ายครับผม วิ่งตรงมาครับ วิ่งตรงมา ครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ เข้าเลนกลางได้ไหม เบี่ยงออกมาครับ สวยครับ อยู่เลนนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเลนซ้ายด้านหน้านะครับผม วิ่งตรงมาก่อนครับ อย่าเพิ่งนะ คันดำเผื่อคันดำเขาเข้าซ้ายมา ดูว่าเขาเข้าซ้ายมาไหม เขาเข้ามาครับ รอก่อน วิ่งตรงมาก่อนครับเขาเข้าไปซ้ายแล้วครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ดูกระจกมองข้างเขาได้ไหม เขาได้เบี่ยงออกมาครับ เติมคันเร่งตาม เติมคันเร่งตาม มา ตรงมาครับผม ตรงมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเลนกลางด้านหน้านะครับผม ตรงมาครับ โอ้พี่ตั้มครับ เริ่มมันแล้วครับแหมพี่ตั้มหนูมันมากเลยค่ะ นะครับ อย่างนี้นะครับ ผมสอนอย่างนี้ อันนี้คือนักเรียนคล่องแล้วนะ ไม่ใช่ว่ามาวันแรกแล้วทำอย่างนี้ไม่ได้เลยไม่ใช่นะครับ ก็คือ นักเรียนคล่องแล้วนะครับทำตามที่สั่งได้หมดเลย จะ แซงซ้ายแซงขวาได้หมดนะครับ การระยะการเบรกการชะลอนักเรียนรู้หมดแล้วนะครับ ดังนั้นมั่นใจได้ วิ่งตรงมาก่อนครับออกขวาได้ไหม ออกได้เบี่ยงมาครับผม วิ่งตรงมาก่อนนะครับ ดูแล้วก็เราจะเข้าซ้ายด้านหน้านะครับวิ่งตรงมาครับผมวิ่งตรงมา ดูกระจกมองข้างครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าได้ไหม เข้ามาแล้วอยู่เลนนี้วิ่งตรงมาครับ อยู่ในเลนวิ่งตรงมาเรื่อยๆครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับพี่ตั้มครับดูง่ายจังน้องเก่งจังเลยครับใช่ครับผม ถ้ารู้จังหวะแล้วง่ายเลยครับ วิ่งตรงๆมาก่อนนะครับ ออกซ้ายได้ไหมครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับออกซ้ายวิ่งมาครับ ปึ๊บเดี๋ยวเราจะไปเข้าเลนกลางด้านหน้านะครับวิ่งตามมาก่อน วิ่งตรงมาครับด้านหน้าเขาออกซ้ายไปแล้วเราวิ่งตรงมาเลยครับ ตรงมาครับผม วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเลนกลางด้านหน้าคันนี้นะคันทางขวามือนี้นะครับ วิ่งตรงมาครับผม ให้เราเลยก่อน ดูกระจกมาข้างฝั่งขวาครับเห็นหน้ารถแล้วเบี่ยงเข้ามาครับดึงนิดเดียวสวยงามมากๆครับแล้วกลับมามองด้านหน้าเป็นหลักเลยนะครับ ดูว่าพ้นแล้วกลับมามองด้านหน้าเลย เราจะได้รู้ว่ารถเราดึงต้องดึงไปฝั่งไหนรถเป็นทางโค้งไหมเราจะได้ประคองพวงมาลัยนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับพี่ตั้มครับน้องซิ่งจังเลยครับความเร็วเท่าไหร่ครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ราวๆ100นิดๆนะ100นิดๆครับไม่ได้เร็วมากอยู่ในเกณฑ์กำหนดครับ อยู่ในการควบคุมดูแลของผมนะครับผมพาน้องทำด้านหน้ามีรถเปิดไฟเลี้ยวมาออกขวาได้ไหม ถ้าได้เบี่ยงออกมาครับเติมเร่งตามเบาๆสวยครับเยี่ยมครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับ สวยครับ พี่ตั้มครับน้องเป็นผู้หญิงจริงๆหรือเปล่าครับเป็นผู้หญิงไหมครับ เป็นผู้หญิงครับไม่ต้องเป็น ขับซิ่งไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายครับผม ผู้หญิงก็ขับได้ครับ ซิ่งได้ครับ ด้านหน้าเต็มทุกเลนนะครับยกคันเร่งครับ ยกคันเร่งครับเท้ามารอครับ เท้ามารอที่ไหนครับเท้ามารอที่เบรกครับ รถไหลมาปุ๊บแตะคันเร่งตามเบาๆเขาเริ่มห่างแตะคันเร่งตามนะครับจับความรู้สึกกับคันข้างหน้าว่าเขาห่างไหมถ้าเขาห่างเติมคันเร่งตามเบาๆไหลตามไปเรื่อยๆนะครับ เวลามองไกลๆเช็คเลนซ้ายเลนขวาดีๆนะครับจากรีจะเป็นขาซิ่งอย่ามองสั้นๆมองไกลๆมันไหมครับ นิดนึงนะโอเค นะครับ นักเรียนบอกนิดนึงนะครับ <laughs> นักเรียนบอกหนูไม่กล้าพูดเลยค่ะครูกลัวเป็นข่าว <laughs> ทำได้ครับนักเรียนทำได้ครับสบายๆผมพานักเรียนทำนี่ อยู่ในการดูแลควบคุมของผมนี่ ทำได้หมดครับ ถ้าไปไม่ได้ผมก็บอกว่าไปไม่ได้ก็ต้องชะลอ ตามไปครับด้านหน้ารถเยอะ ซิ่งไม่ได้ ก็วิ่งตามปกติครับ ไม่ต้องเป็นต้องห้าวนะครับ เดี๋ยวจะได้กินข้าวผ่านธูปนะ อยู่ในเลนนี้ไปก่อนครับด้านหน้าฝั่งซ้ายรถกระบะเขาเหยียบเส้นมา เขาออกมาแล้วครับเห็นไหมครับต้องอ่านเกมนะครับต้องอ่านเกม วิ่งตามไปก่อนครับตามไปก่อน รักษาระยะห่างไว้ไม่ต้องเติมคันเร่งไม่ต้องอะไรถ้าเข้าไปใกล้ก็เตรียมตัวเบรกแค่นั้นเอง วิ่งตามมาก่อนครับผม ฮะ รู้สึกว่าจะมีคนแช่ขวานะเนี่ย วิ่งตามไปก่อนครับ มันออกซ้ายไม่ได้ก็วิ่งตามไปก่อน เทคนิคการแซงการเปลี่ยนเลนทำเหมือนกันหมดเลยนะครับให้เราเลยก่อนดูกระจกมองข้างเห็นหน้ารถที่เราจะแซงก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเลนมาเพราะก่อนหน้านั้นเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ด้วยนะครับให้เขารู้ว่าเราต้องการจะเปลี่ยนเลนนะครับด้านหน้ามีรถออกมานะครับ ชะลอนิดนึงยกเวลาชะลอทำยังไงบ้างครับพี่ตั้มครับเวลาชะลอแค่ยกคันเร่งก็พอครับเหยียบเบรกครับเบรกครับเบรกเบรกเบาๆทิ้งระยะห่างแล้วไหลตามครับ มองไกลๆนะมองไกลๆนะครับว่าไฟด้านหน้านู้นมีไฟเบรกมีอะไรไหมถ้ามีไฟเบรกทั้งเลนเราเลนเขาเลนข้างๆเตรียมตัวชะลอทิ้งระยะห่างนะครับพอเขาเริ่มห่างปุ๊บเติมคันเร่งตามได้เลย เราจะได้ไม่ต้อง โดนหาว่าขับช้าแช่ขวานะครับวิ่งตามไปครับเพิ่มระยะกระชั้นชิดเข้าไปอีกนิดนึงกระชับเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ระยะห่างคันเรากับคันหน้าห่างมากเกินไปแล้วก็ขยับเข้าไปใกล้ครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับเวลาขับรถต้องอยู่ในการควบคุมการดูแลของผู้ที่เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีประสบการณ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีแฟนมีคุณพ่อมีคุณน้าคุณอาที่เขาขับรถเก่งๆก็ให้เขาพาออกมานะครับแล้วก็ดูคลิปนะดูคลิป เป็นแนวทางนะครับผม พูดถึงคลิปนะครับมีประเด็นนิดนึงนะครับคือว่ามีคนส่งลิงก์มาแล้วหาว่าผมก๊อปปี้คนอื่น หาผมว่าสอนเหมือนคนอื่นก๊อปปี้ความรู้คนอื่นนะครับ คืออยากจะบอกน้องคนที่ส่งลิงก์มานะครับช่วยดูวันที่ด้วยนะครับวันที่ที่ลงคลิปอะครับ ของผมลงก่อนเขาเป็นปีๆเลยนะครับดังนั้น อย่าคิดว่า ผมไปก๊อปปี้คนอื่นนะครับผมสอนนักเรียน ผมไม่เคยบอกนักเรียนว่าต้องกด Subscribe ช่องผม ต้องดูคลิปช่องผมอย่างเดียวผมบอกนักเรียนทุกคนว่าดูทุกช่องเลยดูแม่มทุกช่องเลยนะครับดูแล้วเอามาปรับใช้กับตัวเองชอบแบบไหนเอามาปรับใช้กับตัวเองไม่จำเป็นต้องดูช่องผมช่องเดียวนะครับทุกช่องมีความรู้หมดเลยนะครับดูให้หมดครับอย่ามาดูแค่ช่องผมหรือช่องใครนะครับถ้าดูแค่ช่องเดียวมันจะเป็นการ ปิดกั้นความรู้มากเกินไปเราดูหลายช่องเราก็เอามาเทียบกันเอามาประมวลผลเอามารวบรวมแบบไหนที่เราทำได้ก็ทำไปมันจะทำให้เราขับรถได้เก่งขึ้นนะครับดังนั้นผมไม่เคยบอกให้นักเรียนดูช่องผมช่องเดียวนะครับผมไม่เคยให้นักเรียนทำตามแบบนู่นนี่นี้ถ้าดูคลิปท่านอื่นแล้วเข้าใจง่าย ทำได้เลยผมไม่มีปัญหาเลยนะครับฝากเตือนฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องดูช่องผมช่องเดียวอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเป็นสวท่านอื่นเขาไม่รับสอนก็มาเรียนกับผมได้ครับผมสอนได้หมดนะครับผมจัดให้ได้ครับผม ความรู้ความสามารถผมสามารถทำให้เพื่อนๆสามารถขับรถได้เลยนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพอเป็นแนวทางให้มือใหม่แล้วกันนะครับ คลิปนี้พูดมากไม่ได้ครับนักเรียนแอบซิ่ง นักเรียนบอกพี่ตั้มหนูซิ่งมันมากเลยค่ะพี่ตั้มพูดไปเลยค่ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมให้รู้ว่าผมสามารถสอนนักเรียนขับ นักเรียนคนนี้เริ่มจากศูนย์จริงๆครับไม่มี ใบขับขี่ ไม่มีความรู้ไม่มีทักษะการขับรถมาเรียนกับผมตอนนี้ซิ่งปลอเลยนะครับผมกล้าการันตีเลยมาเรียนกับผมเนี่ยถึงมือผมนี้สบายใจได้เลยไปเรียนที่ไหนมารู้สึกว่าจ่ายตังค์มาแล้วมันไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ตั้มขับตรงๆนิ่งๆอย่างเดียวหนูรู้สึกว่าหนูขาดทุนมาเรียนกับผมเดี๋ยวผมพาทำให้สอนทุกอย่างทุกกลเม็ดเด็ดพายเทคนิคต่างๆพาทำหมดเลยนะครับ นักเรียนครับโอเคไหมครับเรียนกับผม เทคนิคเยอะไหม แล้วเราขับได้จริงไหม นะครับนักเรียนเริ่มง่วงแล้วนะครับ <laughs> กินสเต็กมาวันนี้นะครับเริ่มง่วงแล้วนะครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบเปิดได้กันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย